ร้านนี้พอเปิดปุ๊บก็คนกับเพียบเลยมุงกันเต็มเลยอาหารอีสานเนี่ย ไปไม่ได้เลยเฮ้ย ขายดีอยู่ร้านเดียว
ครับสวัสดีครับคุณยู
ได้อะไรหรือยัง <laughs> เอาขนมปังมาส่งร้านผลไม้ก่อน อ่ะ ร้อนๆเลย ของหนูของหนูสี่ห้าอันนี้สามสิบ
อ่ามีเบอร์เปล่าหนูขอเบอร์ดิถ้าสมมติวันนี้หนูกินแต่หนูอยากอีกพรุ่งนี้หนูจะได้สั่งต่อเบิ้ล
อ๋อ
หนูขอเบอร์แม่ สามสิบใช่ไหมแป๊บนึง
ถ้าอยากสั่งไปทำบุญก็ได้นะถ้าถ้าจะแบบว่าไปแบบไปโรงทานอะไรเงี้ยก็จะราคาก็จะลดลงมาอีก ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
สองหนึ่งสี่หก
สองหนึ่งสี่หก โอเค สี่หกแปดอ่ะแม่ขอบคุณมาก
ค่ะ
จ่ายค่าขนมมายังเนี่ย
จ่ายแล้วจ่ายจ่ายแล้ว
อันอันนี้แบบตัดนะ
เงาะอะไรเนี่ย
อร่อย
อร่อยเอาสองโลไม่ชิมไม่ชิมไม่มีมือ
อร่อยบอกว่าอร่อย เขียวหวานเลยอ่ะ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดินมาไปดูกับข้าวแป๊บนึงอ่ะ
เลือกไปดูก่อนได้นะจ๊ะหยิบได้เลือกได้เลยจ้า
ซา
เปิ้ลหวานกรอบนะเจ๊เปิ้ล แค่จริงจะหวานนะไม่ไม่เหมือนแค่ลูกเล็กอันนั้นเปรี้ยวอันนี้หวาน
จริงเหรอ
อืม
โม้ป่ะเนี่ย
โอ้โหมันหวานจริง
อ่ะหวานกรอบ
เขาบอกหวาน
หวานกรอบก็ชิมแล้ว มันไม่เปรี้ยวหวานมากเปรี้ยว ไหนชิม นี่แหละเนี่ยเป็นตะเมียเอามีดมาให้ชิมเนื้อเนี่ยอันนี้เป็นตะเมีย
อืมอืมอืมเอาปนกันได้ใช่ไหมอืมไม่ได้
อ่ะชิมดู
อันนี้มัน
คนละราคา
อันนี้มันหกสิบห้าครับเป็นโลหกสิบห้า
เนื้อ
บางลูกก็เนื้อก็จะออกแบบอันนี้เลยนะ
อืมอันนี้โลนึงเดี๋ยวไปหน่อย
เนื้อก็ไม่แน่ไม่นอน
บางทีบางลูกเป็นกรอบ
บางลูกกรอบบางลูกตายเหรอ
ๆลูกเนื้อทรายเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อเนี้ยดูเนี่ย
พอแล้ว
อันนี้เนื้อกรอบ
แต่เนี้ยกรอบ
ที่มัน เนี่ยเนื้อมันมีคละกันมา อ่า ลองชิมดูนั้นเนื้อกรอบ
เลือกเอาแล้วแต่จะเลือก
นะ อันเนื้อกรอบ
เนื้อตาย
นะ
เอาเนื้อตาย
เนื้อทรายเหรอ ไม่มีแบงค์ห้าร้อยยัดเลย เนื้อทรายมันเลือกง่าย
อืม เนื้อกรอบไม่ไหวแล้วฟันไม่ค่อยดีแล้ว
อ่าใช่ใช่แต่ถ้า ผู้ชายเขาไปรุ่นเขากินเนื้อกรอบกันเยอะ เนี่ยเท่าไหร่ครับโลนึงเนาะ
อืม
อ่า อันนี้หกสิบบาท อะไรเพิ่มไหม
อืม
เดี๋ยวรีบบอกคือนะ
ตังทอน ครับ
เดี๋ยวขอรีบบอกคือนะ
ต้นหวานกรอบนะครับลูกค้าเลือกได้เลยจ้า ไม่เปรี้ยวนะจ้าลูกค้าไม่เปรี้ยวนะ
ไปดูกระเพาะปลาให้น้องก่อน อู้น่ากิน อร่อยจ้า อืมวันนี้ กระเพาะปลาไม่ขายจ้า อดนะจ้าหนูตุ้ม ปลาไม่มี
เอาเย็นๆไหม
ตรงนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เดินหากล้วยหอม หากล้วยหอม มันคืออะไร อ๋อ <coughs> เนื้อดีกว่า
เอาอะไรดีคะ
เอาหนูเอานิ่มๆครึ่งโล เนื้อสันน่ะ
สันใน สันในอยู่ไหน
อันนี้นิ่มป่ะ เหนียว
นู่นนี่
เนี่ยนิ่ม
เออ
เอาหมดนี้เลยป่ะ
เอาถ่ายมั่งเอาอยากลอยอ่ะสิเนี่ยเนี่ยเลย
เจ๊เอาหมดนี้เลยป่ะ
เท่าไหร่ลูก
ไอ้ที่สองร้อยสิบบาท
เออ
เอาไหมคะ
เอา
โอเคจ้า
นั่นแหละ เขาบอกให้ถ่ายเขาบ้างเขาทำอะไรอยู่
สดๆเลยจ้า
เออ อ่าใครผ่านมาบางพ้ลับมาดูเนื้อร้านนี้นะ
แวะมาได ตลาดบางพระค่ะ
เนื้อเขานิ่มมาก แต่ต้องบอกเขานะ ให้เขาดูให้ ซื้อเองไม่ได้
ขอให้มาดูด้วยนะ
<laughs>
ถ่ายร้านผมบ้าง <laughs> ฉายหน่อยฉายหน่อย
พ่อค้า พ่อค้าอารมณ์ดีไหมเออ เนื้อสวยนะ ถ้าเขาขายป้าก็จะมาซื้อแต่ร้านนี้แหละ ร้อนนะวันนี้เนาะ ร้อนมากเลย
ผมนึกว่าฝนจะตกเนี่ย
เออ ตกกลางคืนแล้วกัน กลางวันอย่าตกเลย
ขอขายของหน่อย
ลำบาก
มันจะตกก็ห้ามไม่ได้
ครับ จ้า โอ้ย ซื้อขนมจีนน้ำยาให้ต้มก่อน หนูขนมจีนน้ำยาชุดหนึ่งลูก
นี่อะไรดีคะ
ขนมจีนน้ำยาชุดหนึ่ง หนูเอาผักนี่ กับไอ้นี่ให้ป้าหน่อย สี่สิบใช่ไหม
น้ำยาอะไรดี
น้ำยากะทิ เอากระหน่ำกับไอ้นี่ ที่วันอยากได้ไม่มีนะกล้วย พอแล้วลูกอย่าเยอะ กินนิดเดียว ครับ เออ
แป๊บนึงนะดูมะเขือเทศก่อน
ไหนดีบ้าง
เขาปลูกได้งามมากเลยเนาะ เองเหรอ เอา
โอ้ยว่ะ ไปทุกคนกลับบ้านกัน พอละ
ยังไม่ให้กินหน่อไม้ ปวดขา
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เฮ้ยของกินเยอะแยะไปหมดเลย
รับมันทำไมอ่ะ อันเนี้ยไทย
ไอ้โยน้ำมันถ้าเราตัว